อ้าวตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ ฮ่าเรียบร้อยกูตายวงเออตานี้ไม่นับนะน้องตานี้ไม่นับนะมันจะได้ความเร็วที่พอดี อืมอืมเรียบร้อย อุ้ย โอ้ยเอาเรื่องว่า มาถ้าพี่แพ้ เอ็กเปิมนะ พี่หน้าขาวโชว์เลยเออ หน้าขาวกลางสตรีมเลยถ้าพี่แพ้พี่หน้าขาวเลย พี่ยอมหน้าขาวเลย ไอ้ไอ้นี่มันแต่งตัวเหมือนอายูโอเคว่ะ ขอพันยาก่อนละกัน อุ๊ยจะตาย แป๊บนึงน้องชายขอพันยาก่อนละกันพี่ผมอยากหนึ่งกับพี่ พี่พลค้างชื่อแสนชัยหน่อยโอ้ต้องโดมาก่อนต้องโดมาก่อนนะน้องชายเออ หยอกหยอก ค้างชื่อแสนชัยไอ้บ้าเลย อ้าวตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ ฮ่าหยอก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 ไม่ใช่สอนรามไอ้บ้า ไปไปบอกไม่ว่าไม่ใช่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  โอ้ยิงตัว เรียบร้อยกูตายวงเออตานี้ไม่นับนะน้องตานี้ไม่นับนะ ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยตามเมื่อกี้โอ้โห เฮ้ย ฟุกเกิลในพลฟุกเกิลนะ แพ้หน้าข่าวเลยแพ้หน้าข่าวเลย เอ็กเปิมเฮ้ยเวอร์เอาเองเองเล่นอยู่เองคุยได้ไงวะ อุ้ย เรียบร้อยหัวบินอุ้ย เรียบร้อยระยะจูบ อุ้ย ลูกหมดลืมไป พันยาดีกว่า ถือว่าสวยเลยขอบคุณมาก โอ้โหข่าวเทือก ขออภัยน้องชาย เฮ้ย โอ้โห ไอ้คนนี้มันยิงตัวเฮ้ยอันนี้มันเร็วเกินไปวะ หมุนครั้งเดียวพอ มันจะได้ความเร็วที่พอดี อืมอืมเรียบร้อย ผมอยากหนึ่งแต่ไม่มีบัตรอ่ะจบละ ผมเล่นในคอมคุยในอ๋อ โอเคน้องชาย เนี่ยวันนี้เนี่ยมีสร้างห้องไฮไลท์นะรอคนมาแบบ สี่สิบคนสามสิบคนก่อนนะสร้างห้องไฮไลท์เลย สามสิบสี่สิบคนก่อนละกัน อุ้ย เอาหน้าเข้าไปแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ มันง่ายเกินมันง่ายเกิน อ๋อเอาหน้าไปรับลูกกระสุน <sighs> ท้อ อุ้ยเชี่ย สวัสดีคนด้วยนะ แล้วกูจะเอียงตัวตามเกมทำไมวะ ไอ้บ้าไอ้ หลอนแน่เลยไอ้นี่มันหลอนแน่เลย เวอร์จุบปากโอ้โห น่าจะฟุกนะเมื่อกี้ ป้งอุ้ย ทำไมกูไปตั้งไอ้วอลเมื่อกี้ อ้าวลืมซื้อซอง อุ้ยเฮ้ย เวอร์นะ เวอร์นะ โอ้โห อะไรครับ จ๊ะเอ๋ โอ้ย ทำไมมันตึงจังวะทุกคน นี่ทุกคนนี่ไปฝึกมาจากไหนวะ โคตรตึงอ่ะ แต่ละคนนี่แบบเล่นโคตรตึงนะ แล้วก็เล่นกากว่ะ เอ้ย พี่เปิดเพลงอะไรดีครับจะได้สู้ได้ <laughs> เออต้องเปิดเพลงอะไรอะโยเค สู้ได้เลย เออว่ะจริงว่ะอันนี้มีส่วนนะ ไอ้ไซคอปนี่มันรู้ เออว่ะ ถ้าเปิดแบบไฮไลท์อะแบบเพลงไฮไลท์โยเคนี่ แบบอายูเคเข้าสิงเลย เฮ้ย บิดไม่ไป อือหือเกือบแตก อะไรเนี่ยบิดไว้วออะไรของเองเนี่ย เอาตั้งไอ้วอลไม่ลงอีก มาแล้ว เอฟ เอฟ สวัสดีครับ อุ้ย โอ้ย เอาเรื่องว่า มาว่า มาว่าทุกคน พลิกขึ้นนำว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะพี่แบบเปลี่ยน BlueStacks เวอร์ชันใหม่ ตามที่น้องๆได้แนะนำโคตรเอาเรื่อง เฮ้ยใจเย็นพี่ เอ้ยใจเย็นน้องอีซี่ พี่กำลังตึงอยู่ เฮ้ย อาจารย์อีซี่ได้สอนพี่เมื่อวานนะ แบบสอนทั้งคืนนะเมื่อวานนะ วิธีการตั้งค่าอะไรเงี้ย อาจารย์อีซี่สอนพี่มานะ แบบพี่เทพขึ้นเลย คนดูบอกว่าเกี่ยวเหรอพี่พล เออ ไม่เกี่ยว หรือว่าเกี่ยว เกี่ยวดิ เฮ้ย สแนปจริง เฮ้ย ชนะได้ไง เอ้ย เกมแรกของวันนั้นเนี่ย ดิสมอนเข้าล่างชัวร์ เออ ใช่แล้วน้อง เออ ดิสมอนมาเข้าล่างพี่ชัวร์ ยืนหนึ่งยืนตึงไง
That's it right there, Trudy.
Flex, all the money stack, flex, uh, uh.